สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม ตอนนี้ให้อยู่ราชภัฏ อุบลราชธานีครับ ยังหน่อยครับอุบลราชธานีครับ หลังจากว่าติดตั้งแต่หลายสองมือแล้วครับมื้อคืนซ้อมใหญ่แต่ว่าซ้อมบ่ได้ครับก็เลย ฝนตกครับมื้อคืน บ่มีเวลาไลฟ์สดครับตอนนี้เฮาเบิ่งระบบเสียงครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนก่อนสิพาไปเบิ่งระบบเสียง ว่าเครื่องเสียงมื้อนี้ใส่อีหยังครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูมอนิเตอร์ก่อนนะครับ ว่าผู้ใดมาเบิ่งแน่สวัสดีครับอาจารย์กระดา สวัสดีครับยุติแพงผมมาครับสวัสดีครับสู่ทุกคนครับ มาเบิ่งระบบเสียงครับ ระบบเสียงของเฮาวันนี้เฮาก็ใส่มิก ไมดาร์นะครับไมดาร์M32 ครับ งานหยังเนาะครับงาน วันเกิดราชภัฏครับ บัวอุบลราช <laughs> แม่นบ่ครับมันเกิดบ่ปา
วันสถาปนา
โอ้วันสถาปนา <laughs> สวัสดีครับอาจารย์บอย อันนี้ คือมิกนะครับเป็นอภินันทการจากด้านอุบลสายฟ้าครับสวัสดีครับอาจารย์เพชรนอนน้อยอาจารย์เพชร นี่ทักทายอาจารย์น็อตนี่ สวัสดีครับอาจารย์อุ้ยสวัสดีครับอาจารย์แม่น สวัสดีครับอาจารย์บอลเมืองแค่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอุ้มซาวครับนี่เป็นยังนี่ฮะ
บอสไฟ
มีกบ่ มีคือบอดไฟ
เสียงขึ้นเลยครับเสียงขึ้นเลย
<laughs> FC จากพัทลุงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ นูพันนนท์ครับสวัสดีครับกล้องอุบลซาวครับอาจารย์น็อตผ้าเบิงระบบเสียงเนี่ยอาจารย์น็อต สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับทวีชัยครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับอาจารย์ยกกี้ครับผ้าเบิงเครื่องเสียงอาจารย์น็อตผ้าเบิงซื่อๆอย่าเปิดด้วยอย่าเพิ่งเปิด ผ้าเบิงก่อนสวัสดีครับอาจารย์ยกอาจารย์ยกมาเดี๋ยวน้ำนะ ตอนนี้เข้านี่ครับเบิ้งกับทำความสะอาดนะครับโอ้ดีหลายครับเบิ้งคนทำความสะอาดก่อนครับ นี่แหละครับผู้อยู่เบื้องหลังครับความสะอาดสะอ้างนี่เป็นไผเฮ็ดเขากับบ่จักได้นะครับเนาะ <laughs> ผมก็ยังบ่จักเลยครับ <laughs> อาจารย์สันอาจารย์สันกำลังมาครับผม ระดับ FC ครับขอบคุณหลาย FC ครับทุกคนทุกคนครับนี่ทำความสะอาดดีดีครับสะอาดดีเนาะป๋าเนาะ มันสถาปนาบ่ป๋า
แม่นครับ
<laughs> ผมบ่จักครับผม <laughs> โอ้นี่ครับอยู่บ้านยังหน่อยครับ กว้างขวางนี่ครับนี่ครับผมก็เป็นคนกว้างขวางกันครับ
บ่กว้างยังได้ 2,000 ไร่
2,000 ไร่บ่ป่า โอ้ 2,000 ไร่ครับ นี่ด้านหน้าวิธีครับด้านหน้าวิธีกับวิธีของเฮากับใส่วิธี11ขาทางล้านครับ กับมีสัน1 2รวมมาไหนนำกัน <laughs> รวมมาไหนมันอยู่1สั้น2สั้น3สั้น4สั้น5สั้น6สั้นครับคำรวมมาไหนมันก็ประมาณ15สั้นครับ10สวัสดีครับอาจารย์โอมมาหานะอาจารย์โอม มาไอ้กำลังเปิดเครื่องแล้วแต่ว่ารีวิวกันอ๋อเบิ่งก่อน อาจารย์น็อตพารีวิวนะครับแคทวอล์กนี่ของอาจารย์แม่นครับมันมา สนับสนุนมาซอยครับ เพราะว่าเวทีผมบ่มีครับบ่มีเงินครับ <laughs> นี่คือสันแคทวอล์กนี่เป็นของอาจารย์แม่นวัชรชัยวงศ์สามารถครับติดต่อไปจากใหญ่เวที กับติดต่ออาจารย์แม่นได้ครับ ระบบแสงสีกับ ทีมงานอาจารย์น็อตซาวแอนด์ไลท์ นี่ไฟอู้ยไฟบอกหลายเลย เครื่องเสียงพาไปเดี๋ยวพาไปแอมก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังว่าสิดังดีบอครับ วันนี้เป็นคนจูนให้อาจารย์น็อตสวัสดีครับอาจารย์เจี๊ยบครับผมมาหาเลยอาจารย์เจี๊ยบสมัครงานนะครับมามีกี่เสียงให้นะอาจารย์ เจ้าได้เศร้าเสร็จครับอาจารย์ตีเป็นนัด4 โมงครับเลยมาเปิดเครื่องไว้ท่าสวัสดีครับอาจารย์อาร์มอินดี้สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หน่อยมาเด่นน้ำนะครับ เอามาเบิ่งเครื่องเสียงก่อนครับตู้ลำโพงใส่ตู้ของเหียงอาจารย์น็อต
ตู้ว่าเทคครับ
ตู้ว่าเทปเบิ้ลสุดเลยบ่ อ๋อจักใบล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อใช่จักใบวะ1 2 7 8 9 7 8 9 10 11 12จักใบเลยอาจารย์
24
24 20ใบ จักดอกตู้หนึ่ง
ดอกละตู้ครับ
ดอกละตู้หรือตู้ละดอก
ตู้ละดอกอะไรครับ
ยิกนิ้วยักนิ้วไอ้
21 นิ้วครับ
21 นิ้วครับ21 นิ้วของว่าเทคนะครับเนาะเดี๋ยวจังม่วงครับจังไรกระเด็นครับ ขอบคุณอาจารย์จิ๊บหลายๆครับสวัสดีครับอาจารย์ท็อปมิวสิกแอนด์ซาวครับ ตู้พ่วงก็เป็นตู้ดูนิโอครับเป็นรุ่นท็อปของว่าเทคนะครับใส่บุนีเป็นใส่ของว่าเทคขางนะ24 ใบ เสียงกลางในอาจารย์น็อต
จริงจังของว่าเทค
เสียงกลางของว่าเทคครับรุ่น V2 นะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เอาเครื่องมาหลายแท้ มี12ตู้ครับต่อขางครับสวัสดีครับพี่ สำเร็จครับสวัสดีครับนี่ครับเครื่องเสียงนี่ครับชุดนี้ครับประจำวงนามมิหกนกพงศกรครับสวัสดีครับ หัวหน้าวง <laughs> ครับห้าบริเวณครับนี่เครื่องเสียงชุดนี้ประจำ กับ หมอลำนก พงศกรครับ นี่ครับโค้งตัดอลูมิเนียมจากบริษัทวาเทคแล้วพาเบิ้งเครื่องเสียงก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดฟังมามันจะตวบเศร้าดีบอ นี่คือทัดกับเป็นชุดของ วงนามมิหกเลยครับนี่ครับสายลำโพงก็เป็นสายของแอฟฟินันครับผม สนับสนุนโดยจากลานอุบลสายฟ้าเดี๋ยวพาพัง เบื้องระบบเสียงข้างหลังครับ
เอายาวอีกแล้วงูสอดดิ
เมื่อคืนฝนตกแห้งๆครับ สวัสดีครับพี่ต่อครับ ป๋าขอแบบจุกๆนะครับเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวเปิดฟังแบบเล่าใจเลยครับ วันที่4เจอกันครับป๋าวันน้องขอนอุบลครับบ่าย 3ถึง5 โมงแรงอู้หาทุ่มครับอู้เจอกันแน่นอนครับพบกับหมอลำนกพงศกร หากเป็นนกพกเพียน มันบอกเลย <laughs> เดี๋ยวจะเปิดเศร้า
ดังนกน้อยตัว
ดังนกน้อยบ่ ครับเดี๋ยวพาเบิ่ง เครื่องเสียงกันแอมกันครับ แอมพ่อแอมครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์ ตะกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอัน ผู้วิพากษ์
เขาว่ามันที่อัพครับได้นี่
เดี๋ยวก่อนผมเบิ่งก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อน คือวิพากษ์ แก้วเลยครับพอกันครับวงหมอลำนามีหกครับบ้านหนองขอนครับวันที่4 มีนาคมครับโอ้ยบอกผิดบางอัน
ครับผม
อ่ะ เบิ่งพ่อไปแอมครับพ่อไปแอมก็ใส่ของว่าเทคนะครับเนาะ
ครับ
ใส่เบอร์ 14D
14 ดีครับ
กับ99D
9D 10D
ครับผม
ครับผม 9D 10D ครับ
ครับเฉลี่ยแล้วจากตู้ครับไอ้
แค่ละตู้ครับ
เฉลี่ยแล้ว2ตู้
แค่ละสองตู้ พี่เราเห็นแค่ละสองใบครับ
โอ้สองดอกสองดอกเนาะ
ครับแค่ละสองดอกครับ
โอเคสองดอกครับเสียงกลางกับ2ตู้อยู่แต่ว่ากับ2ดอกครับเฉลี่ยแล้ว2ดอกเนาะ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมครับเครื่องเสียงครับชุดนี้เป็นพ่อไปแอมชุดของว่าเทคชมชุดครับจากบริษัทว่าเทคครับ
ครับ ครับผม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่ต้อยนะครับที่สูญเสีย ผม ครับ กับบริษัทไปส่งรวมงานมันกับราคาที่ออกง่ายครับนี่ครับของบริษัทว่าเทคครับ
ครับ ครับผม
ของสองหางคือกันเนาะอาจารย์
ครับผมคือกันเบิร์ดครับทั้งสองข้างครับ
คือกันถ้าลงที่นะครับผมอาจารย์น็อตโอ้ยลงเนี่ยนะ
ครับผม อุ้มน้องน้องเนี่ยน้อง
สูงหลาย
นี่หมองแจ้งตัวครับหมองแจ้งตัวหมอลำครับเจ้านายหมอลำกับมาครับนักดนตรีกันมามือนี้เพื่อจะมาสอบใหญ่อยู่เวทีห้องจักโมง4 โมงนะครับเนาะนี่คืออ่านสั้นฝากของอ่านหางเครื่องครับผม นี่วิธีของผมเองนะครับผม
สลอ
เพิ่นมองอย่างน่ะสายันประเทิงศิลป์ครับผม ตู้ใส่ฟิวกาใส่ของอเมเจอร์ครับ เป็นเสียงกลางอเมเจอร์นะครับเพื่อให้เสียงชัดเจนนะครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับสวัสดีครับอาจารย์ตีน้ำกระแสครับ เข้ามาเบิ่งระบบเสียงทั้งเวทีก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังว่ามันจะตวบสาวหรือเปล่า
มอนิเตอร์ก็ใช้เอ็มเชเลนครับ
มอนิเตอร์ก็ขอบคุณเฮียเก่งครับ
เก็บ
ของเอ็มเคเลนครับตัวหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้ใส่เป็น ฟอนต์นะครับเนาะ ฟอนต์นี่นะฟอนต์
ฟอน
โอ้ฟอนต์ ระเบิดเวลา เดี๋ยวภาพบังเครื่องเสียงครับ ต้องไปชมสักครั้งมานะครับพี่ต้อมครับยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับอย่างน้อยนะครับ
มาเรียน
อ่ะเดี๋ยวพาเบิงจอยอีดิวก็ขอบคุณพี่เหียนครับอาจารย์เหียนครับอาจารย์สมาน หงสาเป็นละทั้งกูทั้งทอง
เสียงก็ดีได้
โอ้ยดีบ่ไอ้ สวัสดีครับพดุงครับสวัสดีครับหมอลำปีชาสม ชมค่ำครับลูกแพรไหมไทย เอามาดูระบบไม้ครับไมโลเปิดทุกตัวเลยครับผม ไม่มือนี้ห้องใส่ไม้อยู่ประมาณ
10 ตัวครับ
ไม้ไวเลสอยู่10 ตัวแล้วก็มี ear monitor ครับมาดูชุดเครื่องเสียงของหมอลำด้ามมีของห้องครับ ตัวนี้ชุด ear นะครับก็ของอย่างไร
จังหวะภาษาอังกฤษอ่านว่า
อ่านมาออกภาษาอังกฤษ
ซิสนี่ ครับแต่ว่าโหได้แต่ว่า
ว้าว ไม่เงินพันตัวนี้
คือกันครับมีอยู่3ชุดครับไม่เงินผ่อนครับ
เอามาวางตรงนี้ที่
คือเรื่องที่กินบ่ได้ เอาหลบฝนคือ
เอามาตั้งนี้ ไม่นี่ครับ
ไม่บริซื้อครับ
ตัวนี้ไม่เนี่ยหูเนาะ
ครับผมเส้นเลเซอร์
จากพี่ SG เส้นเสืออะ
ครับไม่เส้น
ที่เทียบที่เด็ดครับที่เด็ดครับมีไม้ลอยกับกิบครับ U5 ครับ TRU5 เจอ U5 นี่ใส่6ตัวครับบางที่มาใส่ของ GRUC นี่2ตัวครับรุ่นนี้เสียงดีแห้งครับคันไพ่เอซินไม่ร้อยครับรุ่นนี้เลยครับ ได้ไกลครับ ตัวนี้สเตทบ็อกของไม่ดาดครับ ตัวนี้กอดของไมนี่ครับ ตัวนี้หมอแปลงไว้หน่อยครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้แอมมอยเตอร์ครับก็เป็นของ SAE ครับ ปลั๊กไฟเฮาก็ใส่ของว่าเทกับ ครับชุดไม่ลอยไม่เนี่ยไม่หูมอยเตอร์ก็เป็นของ MK หมดเลยครับ พี่นันเนการจากร้านอุบลสายฟ้า อาจารย์จอยอาการหายหรือเปล่าครับ <laughs> ขอบคุณหมอการหลายๆครับที่ดูแลครับเป็นหรอครับเนาะขอบคุณคุณหมอหลายๆครับ
เนาะครับ
นะครับมองกองครับห้องกองพ้นตีข้างนั่นคือมีซับเบส21 นิ้วครับ2ตู้เสียงกลางเอ็มเคเลนตู้หนึ่ง ไม่อุปกรณ์ไม่ของเฮาก็เป็นของชั่วไว้เลยครับ ครับไม่กับกองครับกับอภินันทการจากร้านอุบลสายฟ้าครับนี่ ไม่กองของแท้ครับไม่กระเรื่องเปิดนะอาจารย์น็อต ไม่กระเรื่องยี่ห้อยัง
เอาดิ
โอ้ของแท้อยู่อ่ะโอ้กามาหาแจ็คของแท้ครับ
ชัว
ตัวนี้คือไม้ลอยครับเอามาสู้นะอาจารย์น็อต ไม่ไม้ไทยครับไม้ไทยนี่ครับไม้ไทยเขามันไกล เอามาใส่ผลก่อนนะ เอาไว้เขาในเพลิน
เยอะ
นี่จะได้ละ
เดี๋ยวมันบีเขาแต่หัว
จังเลย สื่อให้อาจารย์สมศิษย์บัวทองอยู่ยักตัวอยู่เนี่ยครับผม ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบเสียงครับที่ ระบบเสียงสีทำเองครับ <laughs> นี่นะครับเอินไฟยังสีเวที
พี่บอก
ไฟกระพริบนี่ครับบอกกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บเลย
ไอ้พี่โฟโล่ได้
บ่ได้เรียนอยู่กับพริบตาละ
พี่โฟโล่ได้
ฮะ
โฟโล่ไหม ฮอนมือเรียนเลย
ไอ้เจ้าเห็นเป็นตาของบ่นี่
อยู่อ่านที่ใส่อยู่ตายไป ปิดโล่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาไปเปิดเดี๋ยวให้เปิดเครื่องเสียงให้ฟังครับว่าสิดังดีบ่ครับ ดังนกน้อยพกเพียง แล้วมาว่างฟังมาห้ามไปห้องเพลงอยู่หน้าตุ้มพงจะหอนบ่ครับเพราะว่าแค่บอกนี่นักร้องก็ไปยองอยู่หน้าตุ้มพงครับมาเบิ่งครับ
ห้องน้ำได้ของ ห้องน้ำ
ตรงนี้คือนักร้อง ผมจะลิเล่ เสียงมาให้นักร้องได้ยินนะครับ เป็นการ เส้นระบบจากอาจารย์ทากิชินะครับผม เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงครับ สวัสดีครับพี่ป้าแหววครับสวัสดีครับสรสาครับอาจารย์เด่นจังม่วงครับจังหน่อยครับ หลังกติผมนับผม4 โมงเช้าครับตอนนี้ก็จังม่วงละ3 โมง56 59เท่านั้นโอ้ยบ่ทันหอด4 โมงตัว <laughs> หนักกติได้บ่มาก ตู้เบสสองข้างคือกันครับเสียงเบสกะ24ตู้เสียงกลางกะข้างละ12ตู้ครับ เหมือนกันครับบริษัทบาเทคครับ เราจะมาฟังว่าบาเทคสุดยอดขนาดไหนครับ กลางเบสกลางแหลมครับ แล้วภาพเบิ่งมึงมิ่งเฮาครับ ตัวนี้แม่ค้ากำลังมาตั้งข้านครับนี่ครับอู้ ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีเจ้าภาพทุกครั้งครับที่จ้างอุบลสายันซาว เมื่อย สวัสดีครับพี่ไก่ครับสวัสดีครับ ขันชัยธุรกิจบันเทิงครับ สวัสดีครับบอยเฮงห้อยครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ มีข้าวนี่ก็ขอบคุณ บริษัทบ้าเถียกันครับ ยางหลอดมีข้าวก็กัดไปกัน ยางหลอดมีบาทกัน ยางหลอดก็หนึ่งหลอดกันครับ นี่ครับ เพชรพื้นในพร้อมดีพร้อมนะครับมีกาโลโก้อุบลสายันซาวครับ หอดทั้งค่าครับเป็นคันบินโดนงามนะครับ เป็น มีข่าวอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมหมดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวฝากพักเสียงครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเด้ออย่าสิได้ว่า <laughs> อ่ะ เปิดระบบเสียงข้างหน้ามีหกให้อาจารย์ หัวหน้านูฟังก่อน นะครับเฟซไลท์เฮาอัดมานะครับจากวงหมอลำน้ำหกครับ เฮ้อบัดนี้มาฟังเสียง เด้อ <laughs> ยังวาย ไปได้สามอันคือกันพอดู สวัสดีครับ ชลีครับสวัสดีครับทะนงศักดิ์ครับผมสวัสดีครับธีรพงศ์ สุดแท้ครับขอบคุณครับอาจารย์ไก่ครับผม อ้าวฟังหน้ามี6 บาทนะครับเนาะ เริ่มสู้วงเลยครับเนาะ นะครับ เปิดครับ ครับ <laughs> กำลังเปิดครับนะครับสวัสดีครับอาจารย์เหลี่ยมฝนตกบ่ครับน้องย่าเมื่อคืนครับฝนตกบ่แห้งครับตอนนี้แดดออกแดดครับมาได้ครับอาจารย์เหลี่ยมมาเล่นมามีเสียงไงนะครับ ตอนนี้นักดนตรีก็มาครับก็ได้ร้องเสียงถาอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับเบิร์ดดี้เบิร์ดดี้ FC สายันทราบขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสับพี่ครับบนลักน้องหนุ่ม iPhone Music ฟังเริ่มต้นกันครับเนาะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
แม่
สำนักงานหมอลำน้ำวิหก บ้านเลขที่ 35 หมู่
ตัวนี้เขาใส่มีอัดเป็น two track ครับ
3 บ้านค้อคำ ตำบลค้อใหญ่
มีนี่เขาสามารถอัดเป็น multitrack ก็ได้ครับ
อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
ครับอาจารย์รถดี คำคมผมอาซิบอเสียบแต่บะเกียบมันคือน้อยนาผมมีดอกสุปกาผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นาแต่หากกับไอ้บ่สบให้มีน้ำตา
ขอเคารพต่อสถาบัน มารดา
เอาเร่งเสียงครับเร่งเสียงครับเร่ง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 
ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก
นี่ โอ้ยมือสั่น
พระเอกนามวิหก นกพงศกร จากเด็กบ้านนอกที่มีความฝัน
ฟังเสียงครับฟังเสียง
อยากจะเป็นหมอลำ เริ่มต้นจากการเป็นคนประกอบเวที ขายของตามงานวัด
ฟังเสียงหน้าตู้ไปเรื่อยๆครับ
ไต่เต้าไปเป็นแดนเซอร์ในวงดนตรีใกล้บ้าน
นี่ครับ เป็นรุ่นใหม่สามารถอัด
ได้โอกาส จับไมค์ครั้งแรก
multitrack ได้โดยการใส่
โดยหัวหน้า หนุ่มธงชัยบนเวทีหมอลำเพชรอีสาน
SD card ครับ ปลั๊กนี่เสียละพันครับ
ต่อมาได้โยกย้ายไปอาศัยร่มไม้ชายคาบ้านพักศิลปินภูไทย
สวัสดีครับสายชนตดแก้วครับเมื่อยครับผม
โดยได้รับโอกาสจากคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์
สวัสดีครับบริออนทัวร์ สวัสดีครับ
และเมื่อถึงจุดที่ค้นพบว่าตนเอง
ฟังเสียงครับ ตอนนี้ฟัง
ชอบหมอลำทำนองขอนแก่น
เสียงกลางว่าเสียงกลางชัดเจนบอนี่ครับ
จึงได้ร่ำลาบ้านพักศิลปินภูไทยเพื่อก้าวสู่เวทีหมอลำทำนองขอนแก่น และไม่นาน จึงได้รับโอกาสที่ดีที่สุดสวมบทบาทดาวร้ายบนเวทีหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นคณะระเบียบวาทศิลป์ โดยมีคุณพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำเป็นผู้มอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ในครั้งนี้และเป็นผู้ให้ฉายา
นี่ครับ เสียงกลางห้องนี่ย่างไปฟังของไหนก็ได้ครับเห็นดิ
เป็นที่รู้จักในชื่อ
ตอนนี้นั่งอยู่นี่ซ้ำเก่าครับเนาะเดี๋ยวจะย่างไปทางครับ
พระเอกดาวร้ายนามวิหกนกพงศก
เช็ดให้คนฟังของไหนก็ได้ครับ
ร
นะครับ
กว่า10 ปี
นี่ครับ
บนเส้นทางสายนี้
ย่างมาข้างกันได้ยินชัดเจนบ่
นกพงศกรเป็นศิลปินที่ดีซื่อสัตย์ต่ออาชีพและคนดูมาโดยตลอด
เห็นบ่ เวียงมาข้างครับ
มีแรงบันดาลใจ
นี่ครับ
จากความรักในศิลปะหมอลำด้วยความลำบากยากจน
ครับ
อีกทั้งได้รับคำสั่งสอนที่ดีและประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับอาจารย์ไก่ นี่ครับ มาย่างมาฟังข้างนี่ก็ได้ยินชัดเจนนี่เก่าครับ
จากสามเวทีอันทรงเกียรติ
โอ้ตู้เสียงกลางก็ดีดี
ประกอบกับได้รับความรักความเมตตาจากแฟนๆและความอบอุ่นจากครอบครัว
แล้วจะย่างไปอยู่หมองแคทบอกครับว่าสิได้ยินเสียงบ่ ตอนนี้เขานั่งเสียงเบากันครับเดี๋ยวจะเปิดดนตรีขึ้นครับ
โดยมีคุณแม่ไพบูลย์คุณพ่อไทย แสนปากดีคอยประคบประหงมให้กำลังใจและความอบอุ่นเรื่อยมา
ครับฟังเสียงร้องครับเสียงเบาครับ นี่ครับดังเท่ากันครับเห็นปะ
จึงเกิดเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะ หมอลำน้ำวิหก พร้อมที่จะรับใช้และมอบความสุขให้แฟนๆทั่วทั้งประเทศด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและแรงใจทุ่มเทให้แฟนๆพร้อมแล้วกับคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นคณะ หมอลำน้ำวิหก นกพงศกร ได้ณโอกาสนี้
นี่
หากหมอลำน้ำวิหกเปรียบเหมือนดวงดาว
เสียงกลางเบสกลางแหลมครับ
ทุกท่านก็คงเปรียบเสมือนคนที่นั่งมอง
ฟังเสียง
ดาวดวงนี้คงไม่มีความหมายหากไม่มีคนนั่งมอง ขอวอนทุกท่านโปรดนั่งมองดาวดวงนี้ตลอดไป เพื่อให้ดาวดวงนี้ได้ส่องแสงเจิดจรัสแผ่แสงสวยงามให้ทุกท่านที่มอง
ตรงนี้ก็ชัดครับเขาอยู่ตรงนี้ก็ชัด
ได้มีรอยยิ้มและความสุขทุกครั้งที่มองมา
เดี๋ยวฟังครับ เห็นไหมครับเสียงกลางชัดเจนไหมครับเห็นไหมฟังเลยครับ เห็นไหมครับ เหมือนเขาหันลำโพงมาใส่เลยครับ เนี่ยคันว่ายืนอยู่นี่ก็ชัดครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เครื่องบางเครื่องมาอยู่นี่อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับตัวนี้เงี้ยชัดเจนครับเห็นไหม เหมือนมันมีมิติเสียงมาอยู่ตรงนี้เลยครับเขานั่งฟังอยู่นี่เด็กแจ๋วเลย กำลังแสดงครับฟังเสียงเด้อเปิดดนตรีขึ้น สวัสดีครับแบบที่ไส้ครับหายต้องครับครับนี่ มันเหมือนมีวิถีเสียงมาเลยครับเห็นป่ะ ขอบคุณอาจารย์เอกชัยเศร้าวิภูมิครับเอกเศร้าชัยภูมิครับ ที่สอนในการเฮ็ดวิธีเสียงครับ เขานั่งฟังอยู่ที่ไหนเป็นบ่อาจารย์ต้นจีกาก ฟังเสียงกลองครับเสียงกลองเสียงกลองเสียงกลอง ฟังเสียงครับ
คำชะโนดวังดาหิน
ครับฟังเสียงไหมครับ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตของพญานาคปู่ศรีสุทโธ
สวัสดีครับอาจารย์อบมาหาอาจารย์อบ
ย่าศรีปทุมมา
สวัสดีครับไอ้กบ
ผู้ปกปักรักษา เกาะคำชะโนดแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชา และศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี หมอลำนามวิหก ศิลปินหมอลำเมืองอุดรธานี นำงานโชว์ชุดนี้ น้อมกราบไหว้บูชา สักการะด้วยหัวใจ กาย วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเท วา ปูเชมิ สาธุ สาธุ สาธุ
<laughs>
น้อมเสียนศีรสา โน หัตถา แขนมาลี บูชา เนื้อเกสี กราบบารมี ด้วยศรัทธา องค์ปู่ศรีสุโธ ขอเดโช จงรักษา อย่าสีปา
เดี๋ยวจะฟังเสียงมองอยู่หมองใกล้ๆวิธีค่รับฟัง
แค พร้อมมา กินใจใจ
นั่งฟังกันได้ยินครับ
บังคม องค์นาคา
นะครับมาฟังตรงนี้ครับ
องค์นาคี
บางเครื่อง